กราบทักทายสบายดีและสวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสามพรานครับพี่น้อง หรือว่าฟาร์มจระเข้เนาะครับ สวนสามพรานครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ในฟาร์มจระเข้แล้วพี่น้องเราได้เข้ามาด้านในแล้วครับเนาะ เพราะว่า บางหันครับพี่น้องได้ผ่าน ด้านด้านนั้นมาแล้วครับ ทักทายพวกน้องช้างมาแล้วครับช้างประมาณหกเจ็ดโตวครับพี่น้อง แต่เพิ่นก็สิมีนาย เจ้าของเชือกเพิ่นนั่งเฝ้านั่งหยังพี่น้องก็เพิ่นก็สิมีกล้วยสะบอกให้นัก ท่องเที่ยวได้มาให้อาหารช้าง หรือให้รางวัลช้างกันเนาะพี่น้องที่เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ใน บ่อจระเข้แล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิถ่ายภาพบรรยากาศในบ่อให้พี่น้องเบิ่งว่าสิมีจระเข้หลายบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวอันดับแรกเราเบิ่งบ่อนี่ก่อน ครับ บ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง เห็นตัวเดียวครับ คุณเห็นบ่พี่น้อง สงสัยสิอยู่ใต้น้ำครับพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อน้ำครับ นี่เพิ่นก็ มีป้ายให้อย่างชัดเจน กรุณาอย่ายื่นมือหรือเท้าลงในบ่อครับพี่น้อง อาจจะเกิดอันตรายได้เนาะพี่น้องเฮาก็บ่สมบ่ควรเฮ็ดนะครับพี่น้อง อันนี้นี่ครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าจระเข้น้ำเค็ม อายุประมาณ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีครับพี่น้องแสดงว่าอยู่นี่ สิเป็นตัวใหญ่แล้วพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วครับพี่น้องเห็นว่าพี่น้องเพิ่นก็สิมีป้ายบอกอย่างชัดเจนเนาะครับ ครับ สถานที่เพิ่นครับพี่น้องธรรมชาติดีดีครับพี่น้อง บ่ค่อยแดดร้อนพอเท่าใดนะครับ เพราะว่าธรรมชาติต้นไม้มันหลายครับนี่ครับพี่น้อง อันนี้ ครับ อันนี้เพิ่นบอกว่าจระเข้น้ำจืด อายุสามหาสี่ปี นี่ครับพี่น้อง อันนี้บ่อนี่อาจสิโตบ่ใหญ่ครับพี่น้องอาจสิเป็นโตน้อยเนาะครับเนาะเห็นบ่พี่น้องพี่น้องอาจสิเห็นอยู่ที่มันนอน ตากแดดตาก ลมอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ที่อยู่ในน้ำก็มีครับพี่น้องที่ในน้ำก็มีหลายครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับโตบ่ใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นจระเข้น้อยเนาะครับเนาะ หลายโตอยู่ครับ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เป็นจระเข้น้ำจืดครับพี่น้องเพิ่นก็สิมีป้ายบอกอย่างชัดเจนว่ามีน้ำ จืดน้ำเค็มครับพี่น้อง นี่ครับ ในสวนเพิ่นก็สิมีจุด บริการขายอาหารครับพี่น้องเพื่อให้จระเข้ครับ ที่นักท่องเที่ยวมาก็สามารถมาซื้อมาหยังเพื่อให้อาหารน้องจระเข้เนาะครับพี่น้อง จุดนี้ก็น่า ครับพี่น้อง อันนี้ถ้าจะไปเบิ่งจระเข้ไร้หางครับพี่น้องก็สิไปด้านขวามือครับ อันนี้ก็สิเป็นจระเข้น้ำจืดคือเก่าครับ อายุประมาณสามหาสี่ปีครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มบ่อเลยครับ โอ้ครับ เบิ่งครับเห็นบ่ เต็มบ่อเลย หม้องนี้หลายๆครับพี่น้อง เห็นบ่กินครับ บ่กล้ายื่นกล้องเข้าไปนะครับ ครับพี่น้องไปต่อนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ในสวนฟาร์มจระเข้พี่น้อง ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายก็สิมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคลิปนั่นแหละครับ อันนี้เดี๋ยวพาพี่น้อง เลาะเบิ่ง อยู่ในสวนกันนะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องในคลิปใหม่เนาะครับเนาะ